สวัสดีค่ะ มุกชัชยาค่ะ คุณผู้ชมคะผู้สมัครสสพรรคก้าวไกลนะคะ อย่างคุณเพชรกรุณพลเนี่ยถูกรับน้องแล้วค่ะ หลังจากที่โลกโซเชียลนะคะ มีการแห่ขุดทวิตเตอร์เก่าๆ อ้างว่าเป็นข้อความที่นักแสดงรายนี้เนี่ยเขียนเอาไว้ในอดีตนะคะ ทั้งข้อความในเชิงเชียร์ให้คนบางคนเนี่ยติดโควิด แล้วก็แซะเกี่ยวกับความเชื่อด้วยค่ะมันก็เลยกลายเป็นประเด็นที่หลายๆคนสนใจนะคะ แล้วอีกอย่างเนี่ยคุณเพชรนะคะเป็นบุคคลที่ได้รับความสนใจมากๆด้วยค่ะ คุณเพชรเองนะคะเป็นนักแสดงวัย 45 ปีค่ะ ที่เพิ่งจะมีการเปิดตัวเป็นผู้สมัครสสพรรคก้าวไกลนะคะ ลงเลือกตั้งซ่อมเขตหลักสี่แทนนายศิระเจนจาคะ หลังจากที่หลุดเก้าอี้สสค่ะ เนื่องจากว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยวินิจฉัยว่าเคยต้องโทษคดีฉ้อโกง ภายหลังค่ะคุณเพชรเนี่ยเปิดตัวได้ไม่นานใช่ไหมคะ ก็เลยกลายมาเป็นขวัญใจคนใหม่ขึ้นในทันทีค่ะ ให้บรรดาแฟนคลับพรรคก้าวไกลนะคะ เนื่องจากว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยค่ะคุณผู้ชม นักแสดงรายนี้นะคะ มักจะมีการทวิตเตอร์ข้อความโพสต์ข้อความหรือว่าแสดงความคิดเห็นในเชิงที่ตำหนิรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นระยะระยะนะคะ แต่ ในอีกมุมมองหนึ่งค่ะ ก็ได้มีสมาชิกชาวโซเชียลนะคะ แห่กันไล่ขุดข้อความเก่าๆที่คุณเพชรนี่แหละ เคยทวิตผ่านบัญชีก็คือเพชรชี่66นะคะ เมื่อครั้งที่ยังไม่ลงสนามการเมือง แล้วก็มีการพาดพิงถึงรัฐบาล รวมไปถึงสถาบันอื่นๆ อย่างเช่น ข้อความทวิตเมื่อวันที่ 25 ธันวาคม 2563 ก็คือประมาณปีที่แล้วนะคะ ซึ่งในโซเชียลเนี่ยมีการแชร์ข้อความที่อ้างว่าคุณเพชรเนี่ยเขียนถึงสถานการณ์ไวรัสโควิด โดยระบุว่าข้าราชการทำเนียบติดโควิด 6 คน สาธุขอให้ได้ขอให้โดนทีเถอะ จะทานมังให้ปีนี้เลย แต่เมื่อเข้าไปตรวจสอบในทวิตค่ะ กลับไม่พบข้อความดังกล่าวปรากฏอยู่แล้วนะคะ นอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะยังมีการแชร์ข้อความที่อ้างว่าคุณเพชรนี่แหละ เป็นคนทวิตเมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2564 เพิ่งต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะแล้วก็มีการระบุนะคะ บอกว่าพอดีลูกค้าที่มาบ้านค่อนข้างมีเหตุผล แล้วก็พร้อมที่จะรับฟังนะครับ ไม่ต้องหาอะไรมาติดฝาบ้านให้กราบไหว้แบบไร้เหตุผลครับ เอาละค่ะ ข้อความนี้นะคะ จากนั้นเนี่ย พอมีหลายๆคนได้เห็นปุ๊บ ก็มีสมาชิกโซเชียลท่านหนึ่งค่ะ ทวิตตอบกลับนะคะ บอกว่าการเอารูปมาติดให้กราบไหว้ที่ฝาบ้านเนี่ย ไม่ใช่ไร้ซึ่งเหตุผลค่ะเป็นการกราบไหว้ที่รู้สึกสำนึกในบุญคุณ เหตุเนี้ยคือเหตุผลหลักในการที่จะให้เคารพสูงสุดอย่างเช่น บุพการีที่เสียชีวิตไปแล้ว หรือแม้แต่บรรพบุรุษ ยินดีที่จะรับฟังเหมือนกันนะคะ ถ้าไม่แซะและใช้ซึ่งเหตุผล อันนี้ประชาธิปไตยแบบไม่ต้องแซะค่ะ อย่างไรก็ตามนะคุณผู้ชมคะเมื่อมีการตรวจสอบใน Twitter ของคุณเพชรแล้วเนี่ยกลับไม่พบข้อความชุดดังกล่าวที่มีการกล่าวอ้างกันปรากฏอยู่แล้วนะคะเรื่องราวนี้ค่ะก็ไม่รู้นะคะว่ามีการลบจริงหรือเปล่าหรือว่า ได้มีการไม่มีข้อความนี้อยู่จริงคุณผู้ชมคะคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างคะงานนี้ค่ะก็คงจะต้องมีการรอติดตามกันต่อไปนะคะว่าจะมีใครออกมาเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องราวนี้หรือเปล่าแล้วก็เรื่องราวนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม